สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมมาวินนะครับไม่ได้มารถเมล์นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ghost Soul M เซิร์ฟไทยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาเป็น ID ผมนะครับเป็น ID ของคุณพี่ท่านหนึ่งในกิลใน Discord ผมนั่นเองนะครับก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับขอกันมาเยอะนะครับว่านินจาปลอกแขนอัพอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเป็นไกด์มาเป็นแนวทางให้แล้วกันนะครับว่านินจาปลอกแขนอธรรมนะครับหรือว่ามันคือนักฆ่าปะที่เขาแปลเป็นไทยล่าสุดเนาะจะมีอะไรยังไงบ้างมารับชมรับฟังกันครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอร์ดนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะฮะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งถึงแม้ว่าจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย 488 เพชรครับผม ใครที่เล่น Ghost Soul M นะครับเติมเกมง่ายสุดๆที่ Pay to Win Top Up นะครับแค่ใส่ UID กับชื่อตัวละครก็สามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยนะเติมไวปลอดภัยสุดๆอย่าลืมใส่โค้ดช่องผมด้วยนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยรีวิวก่อนเลยเนาะว่าคือนินจาตัวนี้นะครับเขาเล่นเป็น dex ล้วนนะครับอ่ะกล้องผมบังไหม เดี๋ยวปิดกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะเขาเล่นเป็น dex ล้วนนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นเพชรก็น่าจะรู้นะว่าทำไมเขาถึงเล่น dex ล้วนได้นะครับ คำตอบไม่ยากเลยดูเพชรกับเงิน M เขานะครับอันนี้คือเซิร์ฟเปิดแค่3วันนะครับคุณผู้ชม เนาะ <laughs> ส่วนของที่เขาทำนะครับ เขาทำเป็นเซต EP 50นะครับแต่ว่ายังรีไม่ได้หมายถึงว่ายังรีไม่ครบเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆรีไปนะทุกคน มีแดงห้อยมาด้วยนะครับ1ช่อง ก็เดี๋ยวในส่วนรีก็ค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับว่าเขาจะรีอะไรยังไงนะครับเรามาดู skill กันนะครับว่าเขาอัพยังไงนะหน้าแรกนะครับวิชาทั่วไปบังคับอยู่แล้วเนาะขั้นหนึ่งอันเนี้ยคือผมกะว่าเขาน่าจะรอรีตอน65เนาะที่ว่า skill แรกจะเป็น skill เทฮาวานะครับมัน65นะครับก็คือ buff ตรงนี้นั่นเองแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะมาแกล้งเขาผมจะยังไม่อัพเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอัพ skill อื่นก่อนเนาะทีเนี้ยผมจะรีนะครับก่อนจะรีมาดูหน่อยว่าเขาอัพยังไงเนี่ยเขาอัพ2 skill นี้เต็มไปเลยนะครับ passive อัพเต็มนะครับ skill ฝ่ายโดด2ชั้นอัพเนาะ buff โจมตีนะครับ buff เพิ่ม damage ก็อัพเต็มนะครับแล้วก็หน้านี้นี่นะครับเขาอัพตรงนี้ไม่เต็มเลยแต่ถามว่าเขาอัพไม่เต็มแล้วมันสามารถเคลียร์มอนเลยได้หรือเปล่าปิ้ว เห็นไหมไม่ตายอันนี้ก็ไม่คุ้มเนาะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสามารถแบบว่าอัพ1แล้วมอนตายได้ ก็ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มครับผม แต่ว่าอันนี้คือถ้าติดคลินะครับมอนตายได้เลยนะทุกคน ไม่ติดคีก็ยังไม่ตายเนาะแต่ว่าการที่ทำให้ตัวละครเราตีแบบไม่ต้องติดคริแล้ว skill เดียวแล้วมอนตายอันนี้จะคุ้มกว่านะครับมันจะ stable กว่านะครับจะเสถียรกว่านั่นเองนะฮะปึ้งยังไม่ตายเนาะเหลือนิดเดียว ถ้าจะเอาแบบว่าเอาแบบ balance เลยก็อาจจะไม่ต้องอัพ skill ทุก skill เต็มก็ได้นะครับผมว่า skill นี้มันอาจจะเหลือแค่สัก2แต้มเนาะน่าจะได้แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน รีเลยทุกคนรีเลย ชึม รี skill เรียบร้อยครับผมอัพ passive หน้าแรกปกติไปนะฮะ หน้านี้เราจะไม่อัพนะครับ แต่จริงๆถ้าคนเล่นนินจาเราสามารถอัพวิชาหายตัว วิชาเงามายาอันนี้ไว้1ได้เราจะได้เอาไป auto ใน arena นะครับเดี๋ยวผมอัพให้เขาด้วย1แต้มนะ เอาไว้ auto ชิวๆเดี๋ยว test ให้ดูเลยนะครับว่ามันได้จริงไม่ได้จริงนะครับ อันนี้อัพไป แล้วก็นินจาเราสามารถอัพ1 skill ให้มันเป็น skill ที่จะอัพเต็มได้นะครับ ผมจะอัพ skill ไหนดีนะ skill นี้แล้วกันทุกคน แต่ก่อนจะอัพไอ้นี่เราข้ามมาอัพไฟล์ก่อน เผื่ออาจจะไม่ต้องแบบอัพเยอะเกินไปนะครับคลาส1เอาไปอัพคลาส2จะคุ้มกว่านะครับเรารีคลาสแล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill ไอ้นี่แล้วนะครับเราก็อัพไอ้นี่ไปเลย เพิ่ง24อยู่เลยนะครับก็อัพไป ต้องให้เป็น55เนาะ ตอนนี้มันได้43อยู่ขาดอีก12หน่วยแล้วว่ะถ้างั้นไม่แกล้งเขาแล้วกันนะครับที่บอกว่าจะแกล้งเมื่อกี้ผมว่าเอามาอัพ skill เนี้ยน่าจะคุ้มเนาะอย่างน้อยๆมันก็จะได้แบบว่า กันให้ถึง55ได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้เหลืออีก2แต้มอัพอะไรดีงั้นผมอัพตรงนี้ไว้อย่างละ1ก็พอเนาะเพราะว่าเผื่อเอาไว้วน skill เผื่อ skill มันวนไม่พอนะครับอัพไว้อย่างละ1ก็พอนะครับการไว้ทีนี้เป็น55แต้มแล้วนะครับ55แต้มแล้วเราสามารถอัพคลาส2ได้แล้วนะครับ เราจะอัพไอ้นี่เต็มก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะอัพเต็มกันไว้นะครับการไว้มาอัพหน้าโจมตีให้เต็มก่อนนะครับอย่างนี้ปุ๊บ เราจะกลับมาอัพ skill นี้ให้เต็มก่อน ทีนี้เมื่อกี้ เขาอัพไม่เต็มอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ก่อนจะรีเขาอัพไว้8นะครับแล้วก็ skill เนี้ยเขาก็อัพไม่เต็มเหมือนกันแต่ แต้ม skill ผมจะเอามาลงแยกล่างให้เขาครับมาดูกันครับผมว่า แยกล่างล่างแยกนะครับมัน เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลอง test ว่าใน PVP มีร่างแยกด้วยกับไม่มีร่างแยกอ่ะอันไหนมันจะดีกว่ากันนะทุกคนเดี๋ยวลองดู ถ้างั้นผมอัพ100อัพอันนี้เต็มก่อนนะ อัพเต็มไปนะแล้วก็มาอัพหน้านี้ได้แค่7เองนะครับจากเมื่อกี้ได้8เหลือ7เป็นไง <laughs> เรามาแกล้งเขาหน่อยนะครับอ้าวได้8เท่าเดิมนี่หว่าโถเอ๋ย แล้วก็ skill นี้เต็มไหมอ๋อเต็มเต็มเต็มโอเคถ้างั้นแสดงว่า เห็นไหมว่าเราจะเหลือ1ช่องที่สามารถใช้ skill ได้ผมใช้ skill นี้แล้วกันนะครับเอาไว้วน skill เฉยๆนะ ส่วน combo น่าจะต้อง เอา104เปิดแล้วกันเนาะ104เปิดตามด้วย skill นี้ แต่จริงๆไม่ควรเอา skill ที่มันเคลียร์ไวเกินไปต่อกันไว้นินจาทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้ skill ฟรีนะผมใช้ skill ขัดประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จบที่ เอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อน ปั๊บ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ถ้าสงสัยว่าทำไมผมไม่เอา skill นี้มาใช้นะครับเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับมันยังไม่จำเป็นมันจะเสียจังหวะในการใช้ skill ซะมากกว่ารอเวล65ค่อยเอา skill เนี้ยที่กลายเป็น buff ให้เหินแล้วนะครับ ค่อยเอามาใส่เนาะ ทีเนี้ย preset เวลผมจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ preset เวลตั้งประมาณนี้ preset arena หน้านี้แล้วกันทุกคนเราจะใช้แค่ skill นี้ แต่ว่า damage ก็จะน่าจะยังไม่พอนะครับเช็คแป๊บนึงว่าอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์168แล้วถ้า skill อื่นน่ะอู้อันนี้300ถ้างั้นเราเอา skill ที่อัพเต็มไว้ดีกว่านะเอ้ยเอา skill ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงๆไว้ดีกว่านะครับ เอา buff โจมาเอาร่างแยกมาแล้วก็ตามด้วย wind walk นะครับไอ้ skill เนี้ยดึงเชิงเอามาดึงเชิงได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่าไม่เป็นไรมีค่าเท่ากันนะครับ ลอง Arena Auto ดูว่าจะชนะไหม เช็คชัวร์นะครับ ไป ทุกคน ไม่ work แล้ว skill โยนหินถามทางอ่ะไม่ work แล้วทุกคน <laughs> ไม่ work ไม่ work มันโยนข้ามหัวเรา ต้องเอาออก คือถ้าจริงๆถ้าเราเวลสูงๆทุกคนเราสามารถใช้แค่2 skill เนี้ย burst คู่ต่อสู้น่าจะตายแล้วนะครับ ไอ้นี่เหรอ อ่ะลองประมาณนี้ดิ ได้ไหม ลองดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า สวัสดีฮะสวัสดีครับผม เนี่ยทุกคนถ้าเรา wind walk อะ first pick เราจะได้โจมตีก่อนครับถ้าใช้ wind walk นะ ดูดีว่าจะมีแพ้ไหม แต่เราเวลสูงกว่าแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงกว่านะครับ ก็ play safe ได้เยอะนะ คือถ้าเราอัพ skill 104เต็มกับ97เต็มอ่ะมันก็จะ burst ได้แรงกว่านี้นะครับแบบโป้งเดียว โป้งเดียวอาจจะหลับเลยนะครับไหนผมลองเอา skill นี้มาช่วยดิมีผลไหม ใช้ไอ้นี่ก่อน ใช้สลาย buff เพื่อดึงเชิงนะครับ เพื่อดึงเชิงให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมันวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ จะเจอตึงๆสักคนไหมเนี่ย เป็นไง ป้องกันแค่1,000เดียวเนี่ย แต่เขาตีเราไม่ค่อยแรงเลยนะ คือ skill แยกร่างมันก็มีผลต่อใน PVP ด้วยนะครับ ก็จะดัน damage ให้เราแบบ ปุ้ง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  แต่เสียดายมันไม่เจอคนตึงๆนะ ผมว่าจังหวะแรกดีกว่านะถ้างั้นเราเอาออกดีกว่า เอา skill นี้ออกดีกว่านะครับ PVP ประมาณนี้นะครับ กลับไปหน้าแรก ถามว่าเอา Wind Walk มาใส่ในตอนเวลได้ไหม ได้นะ มันก็จะหลบมอนได้ step หนึ่งแต่ถ้าตัวละครเราเดินไปชนมอนซะเองอ่ะมันก็ไม่ช่วยนะครับเหมือนมันจะเป็นแบบหลบการล็อกเป้าของมอนได้หนึ่งจังหวะทุกคนถ้าเราเอา skill Wind Walk มาใช้นะแต่ผมว่าไม่ใช้ดีกว่า <laughs> แล้วทำไม มันก็ประมาณนี้ทุกคนมันได้ประมาณนี้นะ ปอกแขนนะครับ นินจาปอกแขนอธรรมเนาะ คือถ้าไม่อัพวิชามารลวงใจหรือว่า แยกร่างนะครับแยกร่างหรือย่าง <laughs> แรกเลย ร่างแยกมันก็จะอัพ skill คลื่นพลังมรณะได้ประมาณ18เลยปะ skill เนี้ยก็จะใกล้เต็มแล้วนะครับภาพรวมมันก็ประมาณนี้ทุกคน อ๋อแล้วก็อาธรรมกับธรรมะแล้วกันแต่ว่าธรรมะไม่ค่อยมีผลแต่อาธรรมอะ skill อาวุธลับอหังการเนี่ยนะครับถ้ามีร่างแยกนะครับมันจะช่วยเติม damage ให้เราได้ทุกคนเพราะว่า skill เนี้ยมันออกสองฝั่งเนาะ มันก็จะช่วยเติม damage ให้เราได้นิดนึงทุกคน ไม่ค่อยต่างจากเดิมปะ <laughs> ไม่ค่อยต่างนะ ผมว่ามันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับของ นินจาปอกแขนอธรรมนะครับต่อไปถ้าเวล up ไปเรื่อยๆก็อัพ skill นี้เต็ม ไอ้นี่เต็มนะครับลำดับต่อไปนะแล้วก็ถ้า skill เนี้ย ตอนเรา72แล้วเราจะ ใช้ skill เนี้ยกลายเป็นวิชาเทฮาวาหรือไทเหอนะครับ skill แรกเนาะ skill โจมตี skill แรกนะครับก็ค่อยรีไปอัพหรือว่าค่อยรีทีเดียวตอน80นะครับเพราะว่า80เราจะได้รีฟรีจากเกมนะครับคุณผู้ชมผมว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ